สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะกล่าวเรื่องของ ดาบมือเดียวนะครับ มีดนะครับ มีด น่าจะเป็นมีดนากานะครับ nagan ไอตัวงูนะ มีดตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าอาชีพที่จำเพาะในการใช้มีแค่3อาชีพนะครับ และ3อาชีพนี้เนี่ยมันก็มีทางเลือกนะครับ มีทางเลือกอยู่ อาชีพหลักๆที่มันเป็นเส้นทางไปเนี่ยมีทางเลือกอยู่ เช่นเป็นพวก knight พวกหอกนี่เขาไม่ใช้ดาบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น knight มีดเนี่ยเขาก็ใช้มีด2มือนะครับ เพราะว่ามันมี skill รองรับนะครับเร่งความเร็วเนี่ย ถ้าเป็น พ่อค้าเนี่ยเขามักจะใช้พวกขวานนะครับ เพราะว่ามันมี skill ที่ทำให้การโจมตีทุก ขนาดนะครับ 100% เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ขวานซึ่งแรงกว่าและเป็นขวาน2มือนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้มันก็จะรองรับขวานกับกระบองสำหรับอาชีพโจรเนี่ยเขาก็มีมีดที่เป็น มีแค่มากไม้พี่ ที่เป็น สาย double นะครับ แล้วก็ double 50% ด้วยนะครับ มีดนากาตัวนี้เนี่ยมัน double แค่ 25% เพราะว่ามันมีแค่เลเวล5นะครับ เลเวล5เลเวล5นะครับ นี่นะครับ double attack นะครับ แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับสำหรับอาชีพบางอาชีพที่ ไม่มี skill รองรับประเภทต้องใช้มีดนะครับ เช่นที่ผมเล่นอยู่นี่คือ Alchemist นะครับ ผสมยา skill หลักมันไปทางเลี้ยงโฮมุดแล้วก็ผสมยานะครับ มันไม่มี skill ที่จะบังคับว่าต้องใช้มีดอะไร ดาบอะไร อาวุธอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นอาชีพที่ สามารถใช้มีดนี้ได้คุ้มค่านะครับ ได้คุ้มค่า ผมไม่ได้ไปที่อื่นให้ดูนะครับ เพราะว่าผม ปล่อยโฮมุดอยู่ที่ดันออกก็เลยมาตีออกให้ดูนะครับความจริงไปตีที่ มังกรในเลเวลนี้หรือที่ ลิงหินนะครับก็ได้อยู่ครับได้อยู่ช่วยกับโฮมุดตีนะเพราะว่าตัวหมุดโฮมุดที่ผมเลี้ยงมันก็ไม่ได้ตีแรงนะ มันเป็นสาย โอ้ย อยู่กันให้หนาวเลย มันเป็นสาย แท้งนะครับ มันจะชนหนา แล้วก็มันจะเรียกลูกน้องได้ดีนะเป็นคล้ายๆว่าเป็นชนให้เรานะแล้วเราก็ไปฆ่าอะไรเงี้ย แต่ก็เปลืองไว้โพชั่นพอสมควร เพราะว่าเราก็ต้องฮิวเลือดมันนะครับ แต่ก็ดีกว่าตัวเองโดนนะ จะให้ดูนะครับ double นะครับ ออกบ่อยนะครับ บอกบ่อย 25% เนี่ยหวังได้ว่าพึ่งได้ นะครับ แล้วความแรงเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเนี่ย300 ไปตี monster ทั่วไปขนาดกลางด้วยก็ประมาณ300นะครับ เพราะว่าผมบวก7นะครับ บวก7ยิ่งบวกสูงยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธเลเวล4อาวุธเลเวล4เนี่ยบวก1ครั้งเนี่ยมันเพิ่ม7นะครับ บวก1ครั้งมันเพิ่ม7เพราะฉะนั้นมันดีมากดีมาก ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่ามันโอเคนะครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะ ให้ดูคลิปเล่นๆนะครับ ถ่ายคลิปติดช่องเล่นๆนะครับ พอดีอยากจะโชว์นากา เห็นคนไม่นิยมใช้นะครับ แล้วก็มีอาวุธบางทีก็ขายถูก บางทีก็ขายแพง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะขายไม่เกินล้านนะ ที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมาแค่200,000นะครับ ผมไปหยิบมา200,000โอ้โห ขอมั่วหน่อย ขอมั่วหน่อย ผมหยิบมาแค่200,000แล้วก็เอามาบวกเองนะครับ มันไม่แตกก็เลยเอามา <laughs> ถ่ายคลิปเล่นนะครับ ถ้ามันแตกก็ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่ประมาณ500,000นะ ถึงล้านหนึ่ง ถ้าล้านหนึ่งเนี่ยผมว่ามันแพงไป แต่ว่าได้สักประมาณ 2-3 แสนเนี่ย ถ้าซื้อมาเสี่ยงบวกเอาได้ แล้วก็ให้อาชีพพวกนี้ ถ้าเรามีอาชีพพวกนี้ที่มันไม่ได้จำกัดอาวุธ แล้วก็ไม่ได้มี skill ที่บังคับอาวุธ นะครับ ใช้นะครับ แต่ว่ามีแค่3ขั้นนะครับ อาชีพเท่านั้นเองที่ใช้ได้ คือนักดาบพ่อค้าแล้วก็โจร อาชีพเส้นทางไปของ3อาชีพนี้เนี่ยมันบังคับนะครับ มันบังคับ แต่ว่าพอมีคลาส2ที่มันมีทางเลือกนะครับ มันก็เลยไม่บังคับแล้วว่าอาวุธเนี่ยมัน ใช้หลากหลายได้ ใช้ได้ แต่คนที่เล่นพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะ เมื่อก่อนเนี่ยต้องเรียกว่าเกาะดูดเอา เพราะว่าไปตีไม่ไหวเพื่อเส้นทางในการทำยาในการ up status มันก็ต่างกัน เดี๋ยวนี้มันก็นะ เล่นเอาสนุกเอาโฮมุดก็ได้ ไม่ต้องทำยาก็ได้ โอ้โห นอนเป็นแถว แสดงว่าโดนไม้ผีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาปล่อยไม้ผี ถ้าเขาปล่อยไม้ผีแล้ว ไม่ได้ตั้งค่าโฮมุดให้ ไม่ตีเนี่ย มันก็จะตีหมด เพราะนั้นก็จะตาย ที่ผมก็จะ ทิ้งตัวไว้ตรงนี้แหละ ยึดที่เลย เพราะเมื่อกี้ผมเห็นมี monster ต่างๆอยู่ ไม้ผี เดี๋ยวให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ double click นะครับ double click บ้านป้าสิ double attack ไปเอา double click มาจากไหนเนี่ย โอเค ปล่อยโฮมุดฮะ โฮมุดผมมันเนี่ยอัดเบาอย่างเงี้ย เอาเสริมเล็กน้อยนะครับ อันนี้กล่าวเรื่องของมีดนะ แต่ครั้นี้จะเสริมเรื่องของโฮมุดเล็กน้อยนะครับ ตอนที่ผมเลี้ยงโฮมุดครั้งแรกเนี่ย ผมก็นึกว่า มันเลี้ยงแล้วมันจะมีระบบให้บังคับโฮมุดเลย ผมอ่านชื่อถูกว่าไม่รู้นะ ไอตัวเนี้ย ไอตัว monster ที่เขาเลี้ยงเนี่ยนะครับ พอผมไปเอามาเลี้ยง เอ้ย ทำไมมันไม่ขยับเคลื่อนไหวเลย มันจะตีตามที่ผมตีเท่านั้นเอง จะปล่อยเฉยๆมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่เลยอ่ะ ผมก็ไอ้ห่าเอ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย พอไปหาดูในเว็บไซต์ในข้อมูลต่างๆเนี่ย เพิ่งรู้ว่ามันต้องโหลด AI มาเสริมนะครับ เพราะว่าในตัวเกมเขาไม่ได้มีระบบ AI เสริมให้ มันจะมีรู้สึกว่าที่เขาบอกนะครับ แต่ผมไม่เคยเลี้ยงตัวนั้นนะ คือนกกับวุ้น 2 ตัวเท่านั้นที่มีระบบรองรับให้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าอีก2ตัวก็คือแกะกับ เอลเนี่ยไม่มี ก็เลยต้องไปโหลดเสริม โหลดเสริมก็ไม่มีอะไรครับ ก็โอเคครับ พี่มึงก็มาลงแบบไม่เกรงใจกูเลยนะ ตัวอัดทีละนิดน้อยมึงก็อัดซะแบบ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อัดแรงนะ แต่มันก็น่าเกลียดอะ น่าเกลียดอะ เราไปดูที่อื่นนะครับ อยากได้ที่ก็ดูไปจบคลิปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้หาที่ปล่อยตัวเองนะ โฮมูดเวลาปล่อยเนี่ยมันก็ต้องเปิดหน้าจอนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะปิดแล้วเปิด AI นะ ก็ต้องเปิดหน้าจอไว้นะครับ โอ้ ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่ มั้ง ไม่ได้เหมือนกันนะ คนนี้เขาไม่มีโฮมุดหรอ อ๋อ โฮมุดเขาเป็นตัวเหมือนผมเลย แต่เขาอัดพอๆกับผมอะ โอเค เป็นแกะนะ สายแกะ เรียกสายแกะ อันนี้สายเอลนะ สายเอล อัดเบาๆนะ อัดเบาๆ สายเอล แต่ว่ามีรู้สึกเป็นสาย support นะครับ support แล้วก็เวลามันเป็นขั้น S เนี่ย พวกที่เป็นสายเวทเนี่ย มันจะรองรับพวก SP เยอะกว่านะครับ SP เพิ่มขึ้น Attack Agi Attack Magic ดีขึ้นกว่าเวลากลายร่าง เวลากลายร่างเป็นคลาส S หรือขั้นสูงสุดเนี่ย อย่าไปอัดเยอะ อย่าไปติดเยอะ เดี๋ยวตาย พอดีใส่หมวกไฟมาครับ หมวกไฟ เวลาโดนอัดมีโอกาสลง Storm Meteor level 3 แต่ว่าถ้าลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาเล็งตัว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตายเอา โอเคครับ เดี๋ยวทิ้งตัวไว้ตรงนี้นะครับ กำลังเหมาะกับเราดีนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เพราะว่า สัตว์ของเรามันอัดน้อย โอเคครับ อย่าลืมนะครับ มันเหมาะสมนะ ถ้าเจอถูกๆเนี่ย ซื้อมาเก็บได้ ถ้ามันแพงไปก็ช่างมันอย่าไปซื้อนะครับ ถ้าถูกเนี่ย บวก7บวก8แล้วขายว่าล้าน2ล้านเนี่ย ผมถือว่าถูกนะ ซื้อมาได้ยิ่งถ้าเขามีออฟเสริมให้ แต่ออฟที่เสริมในนี้มันจะเป็นออฟแดงนะครับ มันไม่สามารถไปใส่ออฟสปิริตออฟอะไรพวกนี้ได้นะ มันจะเป็นออฟแดงนะครับ ถ้าเป็น AG เป็นATR เนี่ยก็เสริมได้ แล้วก็ถ้าไม่เกินล้าน2ล้านเนี่ยซื้อได้ ถ้าเกินกว่านั้นถือว่าแพงนะครับ เพราะว่ามันใช้ยากกับอาชีพที่บางอาชีพเท่านั้นนะครับ บางอาชีพเท่านั้น โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอหิวก่อน ฮิวก่อน ฮิวของเขาคือปลายานะครับสำหรับอาชีพนี้นะ ไม่ทันหรอกฉันจองที่มาแล้ว